สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฝึกท่องสูตรคูณกันนะคะ เริ่มจากสูตรคูณ แม่สอง พร้อมแล้วเรามาเริ่มเลยนะคะ สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่ สอง สามเป็นหก สอง สี่เป็นแปด สอง ห้าเป็นสิบ สอง หกสิบสอง สอง เจ็ดสิบสี่ สอง แปดสิบหก สอง เก้าสิบแปด สอง สิบเป็นยี่สิบ สอง สิบเอ็ดเป็นยี่สิบสอง สอง สิบสองเป็นยี่สิบสี่ สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สองเป็นหก สาม สามเป็นเก้า สาม สี่สิบสอง สาม ห้าสิบห้า สาม หกสิบแปด สาม เจ็ดยี่สิบเอ็ด สาม แปดยี่สิบสี่ สาม เก้ายี่สิบเจ็ด สามสิบเป็นสามสิบ สามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสาม สามสิบสองเป็นสามสิบหก สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปด สี่ สามสิบสอง สี่ สี่สิบหก สี่ ห้ายี่สิบ สี่ หกยี่สิบสี่ สี่ เจ็ดยี่สิบแปด สี่ แปดสามสิบสอง สี่ เก้าสามสิบหก สี่สิบเป็นสี่สิบ สี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า สองเป็นสิบ ห้า สามสิบห้า ห้า สี่ยี่สิบ ห้า ห้ายี่สิบห้า ห้า หกสามสิบ ห้า เจ็ดสามสิบห้า ห้า แปดสี่สิบ ห้า เก้าสี่สิบห้า ห้าสิบเป็นห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้า ห้าสิบสองเป็นหกสิบ หก หนึ่งเป็นหก หก สองสิบสอง หก สามสิบแปด หก สี่ยี่สิบสี่ หก ห้าสามสิบ หก หกสามสิบหก หก เจ็ดสี่สิบสอง หก แปดสี่สิบแปด หก เก้าห้าสิบสี่ หกสิบเป็นหกสิบ หกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหก หกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง อย่าลืมฝึกท่องสูตรคูณกันนะคะ สวัสดีค่ะ